สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะเนาะเรามาเจอกันใน EP ที่2นะคะเกี่ยวกับเรื่องของโปรตีนนะจ๊ะทุกท่านเนาะนะคะวันนี้นะคะพี่ๆเพื่อนๆก็พอรู้กันเนาะว่าโปรตีนอ่ะคือสารอาหารหลักนะคะที่ให้พลังงานแก่ร่างกายเนาะอย่างที่พูดไปอย่างของ EP ที่แล้วนะคะเนาะหน้าที่หลักของโปรตีนก็คือช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อนะคะและซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกายทั้งทุกส่วนเลยนะคะทั้งเซลล์ด้วยนะคะทุกท่านเนาะนะคะ แล้วตอนนี้เราก็จะมารู้ถึง แหล่งที่มาของโปรตีนนะคะแหล่งที่มาของโปรตีนก็มีอยู่2ชนิดด้วยกันนะคะคือโปรตีนจากเนื้อสัตว์นะคะและโปรตีนจากพืชนะคะโปรตีนจากพืชจากสัตว์มีอะไรบ้างนะคะก็นะคะมีเนื้อหมูไก่ไข่พวกอาหารทะเล นมอะไรพวกนี้นะคะก็คือโปรตีนจากสัตว์เนาะและโปรตีนจากพืชนะคะก็จะมีพวกถั่วต่างๆนะคะถั่วเขียวถั่วแดงนะคะลูกเดือยนะคะข้าวโอ๊ตแล้วก็พวกโปรตีนเกษตรต่างๆเนาะนะคะทุกท่านเนาะ ตอนนี้พอเรารู้ถึงแหล่งที่มาของโปรตีนแล้วนะคะแตงจะเล่าให้ฟังว่าวันหนึ่งนะคะร่างกายควรได้รับโปรตีนเท่าไหร่นะคะในคนปกตินะคะในคนปกตินะคะน้ำหนักตัว1กิโลกรัมนะคะเราแนะนำนะคะให้หาโปรตีนมาทานอย่างน้อยๆ1กรัมนะคะสมมุติว่า แตงเองน้ำหนัก50กิโลกรัมนะคะแตงก็ทานโปรตีนทั้งหมด50กรัมนะคะในร่างกายคนปกติเนาะนะคะแล้วจะมีอีกส่วนหนึ่งนะคะสำหรับคนที่ร่างกายต้องการโปรตีนน้อยกว่าปกตินะคะก็คือผู้ป่วยนะคะผู้ป่วยประเภทไหนล่ะที่จะสามารถรับโปรตีนได้ไม่เท่าคนปกติเนาะก็คือผู้ป่วยนะคะโรคไตเรื้อรังก่อนฟอกไตนะคะเน้นว่าก่อนฟอกไตนะคะจำกัดโปรตีนนะคะ อยู่ที่ 0.6 ถึง 0.8 กรัมต่อน้ำหนัก1กิโลกรัมนะคะทุกท่านเนาะนะคะก็คือ 0.6 ถึง 0.8 ซึ่งไม่ถึง1กรัมเนาะต่อน้ำหนัก1กิโลกรัมนะคะทุกท่านเนาะนะคะโอเคแล้วจะมีอีกประเภทหนึ่งนะคะเพื่อนๆนะคะมีอีกประเภทหนึ่งนะคะก็คือ ผู้ที่มีความต้องการโปรตีนมากกว่าปกตินะคะอันนี้ก็คือผู้ป่วยนะคะเช่นนะคะเขาก็จะเป็นผู้ป่วยที่รับการฟอกไตแล้วแต่คือเคสแรกเมื่อกี้ 0.8 ถึง 0.6 เนี่ยคือก่อนการฟอกไตนะคะแต่ตรงเนี้ย ผู้ที่มีความต้องการโปรตีนมากกว่าปกติก็คือ ผู้ป่วยหลังฟอกไตแล้วนะคะทุกท่านเนาะผู้ป่วยหลังฟอกไตแล้วนะคะผู้ป่วยที่มีแผลไฟไหม้แผลกดทับผู้ป่วยตับผู้ป่วยมะเร็งหรือผู้ป่วยที่นอนติดเตียงนะคะเขา หรืออีกประเภทหนึ่งก็คือพวกนักกีฬาที่ต้องการไปเสริมสร้างกล้ามเนื้อนะคะทุกท่านเนาะนะคะ ท่านเหล่านี้นะคะควรได้รับโปรตีน 1.2 ถึง 2 กรัมต่อน้ำหนักตัว1กิโลกรัมต่อวันค่ะโอเคนะคะข้อมูลดีๆนะคะที่แตงนำมาเล่าให้ทุกท่านฟังในวันนี้นะคะน่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านเนาะแล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย เจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ